ครับก็กราบสวัสดี FC มิตรรักนักสู้วิชาปู่ขนมต้มทั้งหลายนะครับ ก็มากันอีกเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์วิจารณ์มวย ศึก มวยไทยเจ็ดสีนะครับ นะ ประจำวันอาทิตย์ที่ 18 นะครับ อาทิตย์ที่ 18 เมษายนนะครับที่แรกนึกว่าจะ ปิดมันปิดไปเป็นบางช่องนะครับช่องไหนที่ไม่มีสปอนเซอร์นะครับที่ขาดสปอนเซอร์ดูแล ช่องนั้นก็จะปิดไปก่อนนะครับนะ แล้วก็ มา เปิดที่ช่องที่มีสปอนเซอร์มาตรฐานนะครับไม่ว่าจะเป็นช่อง 3 ช่อง 7 นะครับก็ยังยืนหยัดยืนยงอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็ คงจะ ต่อเนื่องนะครับสำหรับ ศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับ สำหรับประจำวันอาทิตย์ที่ 18 เมษายนนะครับคู่เอกก็วางไว้ได้สวยนะครับเพชรดำพบมหามงคลนะครับแล้วก็คู่รอง แมกนัมนะครับกำลังมาแรงนะครับเจอเพชรดำพอเจริญแพทย์นะครับ อ่ะ ก่อนจะนำเรียนก็เหมือนเดิมนะครับฝากถึงผู้มีพระคุณก่อนนะครับสโบเบ็ด359นะครับ เว็บแทงมวยออนไลน์เดียวสเต็ปออกตัวบางทุนจบที่เว็บเดียวนะครับ การเงินมั่นคงถาวรเบิกถอนได้ตลอด24ชั่วโมงนะครับ แอดไปเลยนะครับมีแอดนำหน้านะครับ @359 SBOBET นะครับ ผมจะลงลิงก์ไว้ตรงที่คลิปใต้โพสต์เหมือนเดิมนะครับสนใจก็เลื่อนขึ้นไปดูนะครับ อ่ะไปกันเลย112ปอนด์ครับคู่แรกพระแสงเล็กสโชคมีชัยครับพบเพชรสังวานสสมานกาเมนนะครับ เจ้าพระแสงเล็กนี่ก็เป็น มวยซ้ายนะครับจากสุราษฎร์ธานี16 ปีเองนะครับเพิ่งเด็กๆเองนะครับครบเครื่องนะครับ ชกในเกมตั้งรับนะครับ เป็นมวยจังหวะฝีมือสวยงามนะครับรอดักรอโต้หนักๆนะครับนะไหนก็โอเคพอได้นะครับ ล่าสุดแพ้เกาะเต่าเพชรสมนึกนะครับ ส่วนเพชรสังวานสสมานการเมนนะครับหรือว่าเจ้าตรงตยนะครับมวยขวานะครับจากบุรีรัมย์ รู้สึกจะเป็นรุ่นพี่นะครับ17 ปีนะครับครบเครื่องนะครับสายหน้าดีนะครับ เปิดเกมนะครับปั้มรัดฟัดตีไปเรื่อยนะครับ นะเจ้าเพชรสังวาน คู่นี้ออกชอบไปที่เพชรสังวานสสมานกาเมนนะครับนะ ชอบเพชรสังวานสสมานกาเมนนะครับคู่แรก มาถึงคู่2ครับ140 ปอนด์ครับเป็นมวยยักษ์ใหญ่นะครับ ดึงมาจาก8แม็กมวยไทยทั้งคู่นะครับนะหากินกับฝรั่งนะครับ ฟ้าเมืองเล็กเมืองฟ้าเล็ก ขุนศึกมวยไทยนะครับพบ เสือแบล็ก มวยไทยอะคาเดมี่นะครับ เจ้าเมืองฟ้าเล็กขุนศึกมวยไทยนะครับเบญจเพสพอดีนะครับ25 ปีครับมวยขวาจากกระบี่นะครับ ผลผลิตจากมวยแม็กนะครับครบเครื่องนะครับซ้ายหน้าดีหมัดศอกอันตรายปลายมั่นคงครับหมัดนี่หนักแรงเหลือเกินครับหมัดเนี่ย นะครับซ้ายหน้านะครับ ซ้ายหน้านี่หนักกว่าขวานะครับ หนักกว่าข้างที่ตัวเองถนัดอีกนะครับซ้ายหน้านี่โอ้โหเตะได้หนักเตะได้แรงเลยนะครับนะ สำหรับซ้ายหน้าของเมืองฟ้าเล็กนะครับล่าสุดนี่เตะสน็อกเลยเตะด้วยซ้ายหน้านี่แหละนะครับน็อกเจ้าโทมัสบาริออสนะครับ แชมป์โลกเลยนะแชมป์โลกแมกมาอาร์เจนตินาเลยนะที่มันเตะนอกมาเนี่ยเตะซ้ายหน้าเนี่ยนะเมืองฟ้าเล็กรายนี้นะหนักแรงครับเตะซ้ายหน้านี่หนักแรง ส่วนเสือแบล็กนี่ก็หมัดหนักทีนี้อ่ะ หมัดหนักกับซ้ายหนักนะครับซ้ายหน้าหนักนะครับเสือแบล็กรุ่นน้องนะ24 ปีซ้ายจากเพชรบุรีนะครับ เปิดเกมบูดูดันนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับหมัดหนักศอกคมนะครับรายนี้ ล่าสุดนี่ไปชนะเจ้า ปาสคานอาโมริโซนะครับ ที่8แบ็กนี่แหละนะครับ เจ้าเมืองฟ้าเล็กจะได้สูงได้ลอยกว่านะครับซ้ายหน้าหนักๆครับจัดไปครับเมืองฟ้าเล็กขุนศึกมวยไทยนะครับนะ ของดีจากกระบี่รายนี้นะครับจัดไปเลยนะครับซ้ายหน้าหนักๆศอกหมัดคมนะครับรายนี้นะ เผลอๆจะเป็นดีดอีทหรือเป็นอภิมหาโดยซ้ำหลังช่างว่ากันอีกทีนะครับ มาถึงคู่รองครับ128 ปอนด์นะครับ แมกนัมนะครับบางกอกอะไรยนต์คบเพชรดำพอเจริญแพทย์นะครับ เจ้าแมกนัมนี่22 ปีซ้ายจากอุบลนะครับขันอาสานะครับล้างแค้นให้กับเจ้า มีโชคบางกอกอะไรยนต์นะครับ หลังจากที่เจ้าเพชรดำไปชนะมานะครับวันนี้ขันอาสามาแก้แค้นให้เพื่อนร่วมค่ายนะครับ แมกนัมบางกอกอะไรยนต์นะครับหรือว่าเกียรติชัชนันเดิมนะครับครบเครื่องนะครับซ้ายหน้าดีหมัดศอกอันตรายปลายมั่นคงครับมีลูกหนักลูกแรงนะครับ ลุ้นนับลุ้นน็อกได้ตลอดนะครับ ล่าสุดนี่ไปชนะเจ้าเพชรอัศวินสิทธิ์สารวัตรเสือนะครับหรือเจ้าวินนั่นแหละนะครับ ชื่อใหม่ของเขา ส่วนเจ้าเพชรดำพอเจริญแพทย์เนี่ยก็รุ่นน้องนะ21 ปีมวยขวาจากสระบุรีนะครับหมอนี่ก็ในประเภทยาวยาวสูงยาว คาดว่าเจ้าเพชรดำเนี่ยจะได้ลอยกว่านะครับครบเครื่องเขาในเหนียวปอดใหญ่ปลายแรงครับล่าสุดนี่ โดนเจ้ามหามงคลบวังพรมแก้แค้นได้นะครับ ต่อยทรงอยากแพ้วันนั้นเพชรดำ ไม่อยากชนะ ดูรู้เลยนะครับ อ่ะ คู่นี้เบื้องต้นนะครับ แม่ในนี่เหนียวหนึบเลยนะเพชรดำลายนี้นะสกรูเสียบค้ำเนี่ย แต่ลุ้นสกอร์ต่ำนะที่แมกนัมนะครับ ลุ้นสกอร์ต่ำไปที่แมกนัมนะครับนะเคยได้กับเขามาเยอะนะครับ ได้มา2แมตช์นี่โอ้ เป็นทีเด็ดที่ผมเป็นทีเด็ดของผมด้วยนะครับ2แมตช์ที่มันต่อยมาเนี่ยนะครับอ่ะ ไม่เป็นไรครับชอบไปที่แมกนัมครับความหนักความแรงนะครับลุ้นสกอร์ต่ำนะครับ คู่เอก132 ปอนด์ครับเพชรดำเพชรเกียรติเพชรนะครับพบมหามงคลววังพรมนะครับ เจ้าเพชรดำเพชรเกียรติเพชรนะครับอาทิตย์ที่แล้วก็เพื่อนร่วมค่ายนะครับ เพื่อนร่วมค่ายก็ไอ้วายุน้อยนะครับมาแกล้งเกิดได้แล้วนะครับเพื่อนซีเขาเลยนะครับ เพื่อนซีเจ้าเพชรดำเลยนะครับวายุน้อยชนะเจ้า ก้องเกียรติทอพาน49เหมือนกันเลยล่าสุดเพชรดำก็ชนะก้องเกียรติทอพาน49นะครับ เป็นเพศพอดี25 ปีขวาจากบุรีรัมย์นะครับ ครบเครื่องนอกได้ในดีนะครับหัวจิตหัวใจมาตรฐานนะครับอาวุธครบเครื่องลายนี้นะ หมัดศอกคมนะครับ ส่วนเจ้ามหามงคลววังพรมนะครับรุ่นน้องครับ22 ปีซ้ายจากยโสธรนะครับ อันนี้เป็นผลิตพ่อนี่รู้สึกจะเป็นนักมวยเก่านะอภิเดช ใช่ ลูกชายพ่อเขาเป็นนักมวยเก่าอภิเดชอะไรนะ อภิเดช ค่ายใหญ่ฮะ ลูกชายเขาเนี่ยนะครับมหามงคลนะครับ แชมป์130 ปอนด์ประเทศไทยนะครับครบเครื่องคลาสสิกรายนี้เตะหมัดต่อยแรงหมัดศอกคมนะครับ แม่มวยคู่นี้นะครับวัดไปที่เลยมหามงคลววังพรมครับนะ ชอบยาวกว่าแน่นอนได้ยาวได้ใหญ่กว่าแน่นอนถ้าไม่เกรงใจรุ่นพี่นะ ถ้าไม่ตกใจก็กินได้เลยนะครับมหามงคลจัดไปครับมหามงคลคู่เอกนะครับ แล้วก็มาต่อกันที่อมรินทร์ทีวีซุปเปอร์ไฟท์นะครับช่อง34อมรินทร์นะครับ 18 นาฬิกานะครับ คู่แรก120 ปอนด์ครับ เอ็กตร้าสจารุวรรณนะครับพบเสือเตะนะครับลูกขุนวิเศษนะครับ เอ็กต้านี่จะเป็นรุ่นพี่นะ18 ปีขวาจากศรีสะเกษนะครับครบเครื่องนะครับ เขาในสูงได้สูงได้ลอยนะครับครบเครื่องกว่านะครับ นอกในชัยยาว่างั้นเถอะหมัดศอกอันตรายรายนี้นะครับ ชนะน็อกทองคำเทียนมวยไทยล่าสุดชนะธนดลน้ำดื่มหมี77นะครับ ส่วนเจ้าเสือเตะลูกขุนวิเศษนี่ก็ ศอกเจอศอกไอ้นั่นก็ศอกคมเหมือนกันเอ็กต้าเอ็กซ่านะ เสือเต้ก็ยิ่งศอกคมเลยนะครับรุ่นน้อง17 ปีขวาจากชลบุรีนะครับ เอ็กต้านี่ต่อยอยู่มวยแม็กนะหากินกับมวยแม็ก8แม็กมาก่อนนะครับนะเปิดเกมครบเครื่องนอกได้ในดีนะครับเตะหนักศอกคมนะครับรายนี้ล่าสุดชนะน็อกซุปเปอร์เล็กสิทธิ์มนชัยนะครับ จัดไปครับเอ็กซ่านะครับซื้อศอกเขานะครับคู่แรก เอ็กซ่าสจารุวรรณนะครับไม่ต้องสืบเลยมาจากสจารุวรรณเนี่ย <laughs> หนักแรงนะครับสจารุวรรณไม่ต้องสืบนะครับ ศรีสะเกษอย่างเดียวเลยสจารุวรรณเนี่ยนักมวยเขา ส่วนคู่สองนี่ แหมนะครับคู่สองนี่เจ้าเพชรเอกหรือว่าเจ้าจงรักเอกสำลิดนะ พบเพชรเล็กเกียรติชัชนันนะครับ เจ้าเพชรเอกเนี่ยเขาเพชรเปิดเกมนะครับ เจ้าจงรักเดิมนะจงรักเอกสำลิดชื่อเดิมของเขานะครับ มวยประเภทที่ว่าสไตล์เปิดเกมนะ บูได้บุญได้ลายนี้นะ จะเป็นรุ่นน้องนะรุ่นพี่นะครับเจ้าเพชรเล็กนี่19 ปีขวาจากอุบลนะครับ เพชรเล็กเกียรติชัชนันนะครับล่าสุดไปแพ้พันศักดิ์ววันทวีนะเจ้าเพชรเล็กนะสูงยาวนะครับเพชรเล็กจะได้ลอยกว่านะครับเข่าแหลมแทงเก็บนะครับลายนี้นะชกในเกมตั้งรับไม่ชอบจัดไปที่เพชรเอกนะครับ จัดไปนิดๆอย่าเบาโอ้อย่าแรงนะครับคู่นี้เป็นไปได้หมดซื้อขายครับคู่นี้นะครับเพชรเอกกับเพชรเล็กนะครับ มาถึงคู่รองครับ114 ปอนด์นะครับเพชรนำโชควัดตึกแดงมาอีกแล้วครับ วันนี้ก็เพชรนำชัยก็เรียบร้อยดีนะครับเจอของยาวๆ เสร็จเจ้า ยอดบัวงามไปนะครับนึกว่ามันจะน็อกเขาเสียกโดนน็อกซะเลยนะครับ เพชรนำชัยออดตึกแดงนะครับพบหยกคีรีเทียนมวยไทยนะครับพบรุ่นพี่นะครับ17 ปีซ้ายจากศรีสะเกษนะครับ ก็บอกได้เลยว่าสจารุวรรณนี่ศรีเกษล้วนๆนะครับออดตึกแดงนะครับ เปิดหัวด้วยเอ็กซ่านะครับสจารุวรรณแล้วก็มาเป็นคู่รองเพชรนำโชคนะครับ ครบเครื่องนะครับเปิดเกมบูดุดันหมัดศอกคมอันตรายนะครับชนะน็อกกสิกรนายกเอทัสลาล่าสุดนะครับเพชรนำโชค ส่วนหยกคีรีเทียนมวยไทยนะครับหรือว่าเจ้าหนุมานพุ่มพันม่วงเดิมนะ หยกคีรีสกลมวยตู้9955นะครับ20 ปีซ้ายจากสุรินทร์นะครับซ้ายเจอซ้ายนะครับซ้ายรุ่นพี่สกูเสียบสวยงามนะครับสกูเสียบสวยงามมากลายนี้นะ เข่าในเหนียวเชิญชั้นเชิงแผ่วพราวหลักเหลี่ยมไอคิวเป็นเลิศนะครับ ล่าสุดชนะมเหสวนสิทธิ์หนุ่มน้อยจัดหนักจัดเต็มครับหยกคีรีเทียนมวยไทยครับสจารุวรรณก็ไม่กลัวแล้วถ้าเจอหยกคีรีอย่างนี้นะครับจัดไปหยกคีรีครับรุ่นพี่หนักแรงนะครับ หรือว่าเจ้าหนุมานเนี่ยพุ่มพันม่วง คู่เอก132ครับ เพชรภูไทยศิษย์สารวัตรเสือครับพบเทพบุตรเพชรเกียรติเพชรนะครับ เจ้าเพชรภูไทยศิษย์สารวัตรเสือครับ18 ปีมวยขวาจากสมุทรปราการนะครับพบเครื่องเข่าแหลมแทงเก็บลายนี้นะหมัดศอกคมอันตรายเลยครับ ล่าสุดนี่ไปโดนโหโดนเฮนะครับ แพ้ได้ง่ายแพ้ได้ง่ายนะครับลำน้ำมูลทีเด็ด99เอาไปกินครับวันนั้นจ่ายตังค์กันแล้วเรียบร้อยนะครับ โอ้โหนะครับเหมือนกันเลยกับเจ้าแหลมสิงห์โสเดยพันธ์นะครับ เพชรภูไทยนี่ เสียใจอย่างแรงครับโดนโหไอ้ลำน้ำมูลวันนั้นนะ โดนข้างนอกโหนะข้างในไม่ได้โห <laughs> ข้างในไม่มีเสียงนะครับ ข้างนอกโหนะครับหน้าตู้โหกันอย่างแรงเลยนะครับ โอ้โหจ่ายตังค์กันเรียบร้อยนะครับ กลับไปชูมือให้กับลำน้ำมูลทีเด็ด99ขนาดเฮียตีเขายังบอกว่ามวยเขาแพ้เลยนี่แหละครับมวยระบบปิดนะครับอยู่ตัวดีอย่าลืมบังทุนครับร้อยละบาทร้อยละเก่าหลัง ก็ต้องลองนะครับนะ ต้องลองไว้นะครับ ส่วนเจ้าเทพบุตรเพชรเกียรติเพชรเพชรบุตรไดมอนด์98นะครับหรือว่าพลังทิพย์นอสีพึ่งลายนี้นะรุ่นน้าเลยละ32 ปีสายจากอุบลนะครับ ประเภทครบเครื่องหลักเหลี่ยมชั้นเชิงแพรวพราวชั้นครูนะครับลายนี้ ล่าสุดแก้แค้นได้ครับชนะเพชรเมืองศรีวัดตึกแดงนะครับ แม่มวยคู่นี้ครับ เอาให้กำลังใจศิษย์สารวัตรเสือครับเพชรภูไทยครับนะ ถ้าไม่หลงเหลี่ยมหลงเวรุ่นพี่นะรุ่นน้านะ น่าจะโดนศอกวันนี้เทพบุตรไม่เคยโดนศอกก็คอยดูวันนี้ คอยดูแล้วกันนะครับ มันเจ็บมาหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นเจ้าใครอะ ไอ้เพชรลงไอ้เม็ดซี่มันโดนน็อกมาหมดแล้วอ่ะจัดไป วันนี้เทพบุตรนะครับ ถ้าเป็นต่อนี่ออกรองเป็นทีเด็ดเลยเพชรภูไทยเนี่ยนะ บอกไว้แค่นี้นะครับอ่ะดูตัวดีก็อย่าลืมบังทุนนะครับฝากไว้ด้วยผู้สนับสนุนสโบเบ็ดนะครับแอดไปก่อนนะมีแอดนำหน้านะครับ @359 SBOBET นะครับ อ่ะสรุปให้อีกทีช่อง7คู่แรกนี่จัดไปเลยเพชรสังวานคู่2เมืองฟ้าเล็กคู่3แมกนัมคู่4มหามงคลนะครับ แล้วมาต่อที่อมรินทร์ซูเปอร์ไฟท์นะครับทางช่อง34คู่แรกเอ็กต้านะครับจัดไป คู่2นี่เบาๆครับชอบไปที่เพชรเอกหรือว่าเจ้าจงรักเอกสำลิดนะครับ คู่3นี่จัดหนักจัดเต็มครับ ยกคีรีเทียนมวยไทยนะครับ คู่4เพชรผู้ไทยศิษย์สารวัตรเสือนะครับหมัดมวยถ้ามีการเปลี่ยนแปลงก็ทีเดียวเลยเจอกับผมในช่องหลังช่างนะครับเช้าวันเสาร์วันอาทิตย์เลยนะครับ อ่ะอยู่ตัวดีก็อย่าลืมบังทุนนะครับออกจากบ้านจากเรือนก็อย่าลืมแมสนะครับอย่าลืมแมสนะครับให้ความสำคัญกับแมสนะครับ แล้วก็ อยู่ในชุมชนหมู่มากเนี่ยก็อย่าเสี่ยงนะครับเพราะว่ามันมารอบนี้ก็ต้องช่วยกันเต็มที่นะครับครั้งหนึ่งก็มีครั้งสองก็มาครั้งสามนี่มันเป็นบทเรียนมาสองครั้งแล้วก็ต้องดูแลช่วยกันนะครับเพื่อความสงบสุขของบ้านเมืองนะครับ รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทยสวัสดีครับ